เอ๊ะ ยังไง โบมิกลงสตอรี่คล้ายกัน แฟนๆสงสัยตั้งใจหรือแค่บังเอิญ ทำเอาต่อมขาเมาส์กระตุกกันอีกแล้วสำหรับอดีตคู่รักโบว์ เมลดากับพระเอกต่างช่องมิกค์ ทองระย้า ที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์ด้วยเหตุผลที่ว่าทัศนคติไม่ตรงกัน ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าแฟนคลับจะแอบมีหวังขึ้นมาเล็กๆ เมื่อได้เข้าไปดูในสตอรี่ ไอ จี ของทั้งคู่ที่ลงคลิปคล้ายๆกัน นั่นก็คือท้องฟ้ายามเย็นที่มีแสงส้มๆ คล้ายบรรยากาศเหงาๆในเวลาไล่เลี่ยกันอีกด้วย ซึ่งงานนี้ก็เกิดคำถามขึ้นจากใครหลายๆคน ว่าเป็นความตั้งใจของโบว์มิกค์ที่ต้องการจะสื่ออะไรหรือเปล่า หรือเพียงแค่ความบังเอิญที่เหมาะเจาะก็เท่านั้นเอง ทั้งนี้คงต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวกันเองดีกว่า